นี่แหละครับ วิธีปรุงข้าวเม่าให้แซ่บให้จังได๋ครับพี่น้องเฮ็ดง่ายนิดเดียวครับพี่น้องผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ โอ้นี่เอาอันดับแรกเตรียมอุปกรณ์ก่อนนี่ครับ อ้าว อุปกรณ์ครับนี่ อันนี้น้ำผึ้งแท้ครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องอย่าบ่อันนี้ชาวบ้านเขามาขายน้ำผึ้งแท้ให้นะครับจากชาวบ้านเขามาขายให้อันนี้ผมสิลองมึงเด้อครับ สิเห็นตัวผึ้งบ่นี่ครับน้ำผึ้งแท้ครับ เอาใส่จักขนาดนี้นะครับ ถ้าพี่น้องไทยไม่จะเห็นตัวผึ้งอยู่เลยครับนี่ ตัวผึ้งอยู่ในน้ำผึ้งนี่ครับเขาก็ได้กิน น้ำผึ้งแท้เป็นน้ำผึ้งที่ประโยชน์นะครับ ข้าวเม่าครับ นี่ข้าวเม่าครับ วิธีเฮ็ดกับบ่ยากครับ ข้าวเม่าซื้อมากิโลหนึ่งมาแพ็คใส่ถุงซ้ำนี่ กินเบรกหนึ่งกับซ้ำนี่นะครับกินข้าวเม่านี่ครับข้าวเม่าแท้ๆนะครับ เอาใส่หม้อครับ เรียบร้อยครับเราใส่นมครับ อันนี้เป็นนมสดครับเป็นนมจืดครับเขาจะได้ประโยชน์จากการ ดื่มนมนะครับ ครับยังครับเปล่าครับว่าเป็นยังครับ เอาข้าวเม่าใส่นมลงไปครับพี่น้อง ใส่นมลงไปแล้วก็จะได้ครับต่อไป โอ้มันเหี่ยจังหน่อยครับ ต่อไปเอาน้ำผึ้งใส่ลงไปครับพี่น้องน้ำผึ้งแท้นะครับ ครับ น้ำผึ้งแท้ๆครับ ใส่ลงไปครับ แล้วครับพี่น้อง ครับแล้วก็ ทีนี้ก็มาคนครับชาเดียว ครับ แป๊บเดียวครับนี่มาคนเขาครับ เนาะแล้วแต่เขาสิมักหวานหรือบ่หวานครับเราก็มาตั้งไฟครับ ไฟครับตั้งไฟ น้ำผึ้งแท้นะครับ เดี๋ยวตั้งไฟมาคนครับ คนให้เข้าที่ครับ มักหวานก็เอาใส่ลงไปครับ อันนี้เขาจะได้จากข้าวเม่าแท้แล้วก็นมนะครับเป็นนมสดแท้ๆนะครับเป็นอาหารเบรกนะครับเขาบ่ต้องคนด่วนเพราะว่าหลังจากมันเดือดปุ๊บเขาก็ปรุงเลยครับ มันเดือดปุ๊บก็ปรุงเลยครับผมอยากหวานเอาเผือกใส่ก่อนเอาน้ำเผือกใส่จักหน่อยนะครับพี่น้อง โอเคคือสิหวานนะครับที่นี่เมื่อกี้มันบ่ทันได้ปานใดครับเอาไว้ในก้อนน้ำผึ้งครับนี่ คือการเฮ็ดข้าวเม่าให้มันแซ่บนะครับโดยเราบ่ได้ใส่ไขมันนะครับบ่ได้ใส่น้ำมันบักพร้าวครับแต่ว่าเราใส่น้ำมันจาก นมสดครับนมสด คนไปก่อนนะครับคนไปก่อนเลย ตอนนี้คนให้มันเข้าที่ครับเพราะว่าเราคนเพื่อหยังครับ คนเพราะว่าบ่ให้มันเหนียวติดหม้อนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเดือดยังนี่ครับถ้ามันเดือดปุ๊บใช้ได้ครับโอเคเดือดแล้วครับเดือดแล้วเดี๋ยวเราปิดไว้เลยครับ พอเดือดเราปุ๊บปิดเลยครับพี่น้องก็รีบเทลงไปเลยครับ เทลงไปเลยนะครับ ครับพอเดือดแล้วก็เทลงไปเลยครับเสร็จจาน ครับ โอเค ใส่จานไปแล้วต่อไป เตรียมตัวนะครับจะรับประทาน อาหารเบรกครับนี่ครับ เฮ็ดแบบนี้แซ่บดีครับ delicious ภาษาอังกฤษว่า delicious อร่อยครับอร่อยครับ แล้วก็นิ่มหอมครับ ได้ประโยชน์จากนมสด จากน้ำผึ้งแท้ๆนะครับ ผมเอาแค่นี้ครับตอนนี้ครับ โอเคนะครับก็คือเราก็จะได้นะครับข้าวเม่านะครับ นี่ครับ เห็นได้ต่อไปครับเวลาจะกินครับที่นี่ ผมจะ บอกกล้วยน้ำว้าแป๊บเดียวครับ ครับ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าก็ได้ประโยชน์ครับ ครับอันนี้ครับนี่ครับพี่น้องเขาก็ปาดทั้งใส่นี่ครับ เฮาก็ได้ครับ ได้ข้าวเม่านะครับ ข้าวเม่าแซ่บหอมครับลองชิมมันก่อน รสชาติเป็นไงครับพี่น้อง อร่อย หอม นุ่ม กินกาแฟดำ รอกินของหวานนะครับของหวานส่วนมากผมก็สิใส่กินน้ำผึ้งครับแล้วก็ มักผลไม้กินกล้วย อย่างน้อยเฮาก็บ่เป็นเบาหวานครับ อร่อย ตบท้ายด้วยกาแฟดำครับพี่น้อง กินข้าวเม่าแล้วกินก็เนี่ย กินกาแฟดำครับ กลมกล่อมครับกลมกล่อม ครับ หลังจากกินกาแฟแล้วตบท้ายด้วยน้ำเปล่าครับ เวลาเรากินกาแฟทุกครั้งเรา ต้องกินอาหารเบรกก่อนนะครับเพราะว่าห้องท้องก่อนกินกาแฟเพียวๆเลยมันบ่ถึกลักครับ แล้วก็กินกาแฟดำเพราะหยัง มันจะไม่มีน้ำตาลครับมันจะไม่มีน้ำตาลมีหยังเขาบ่ได้ใส่ก็เป็นกาแฟเพียวๆอย่างน้อยครับอายุมันหลายแล้วป้องกันโรคเบาหวานได้ครับพี่น้องผมนี่ไปตรวจสุขภาพประจำปีบอกว่าตลอดชีวิตนี้ไม่มีโอกาสเป็นโรคเบาหวานเพราะว่าน้ำตาล น้ำตาลมันต่ำอยู่ในร่างกายมันได้ค่าปกตินะครับ แล้วก็ผลไม้ที่สามารถกินของหวานก็คือกินกล้วยครับพี่น้องถ้าอยากกินของหวานปุ๊บกินกล้วยเอาผมอยากกินกล้วยกล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยไข่แล้วแต่มักนะครับแล้วก็ กินกาแฟทุกครั้งนะครับดื่มกาแฟทุกครั้ง อย่าต้องมีอาหารเบรกครับภาษาอังกฤษเขาว่าเบรก <laughs> ภาษาครับบ้านเฮาก็ว่า กินอาหารฮองท้องครับครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับขอให้ท่านจงฟังคลิปแล้วขอให้โชคดีขอให้ร่ำให้รวย มีความสุขทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ